สวัสดีครับท่านผู้ชมผมช่างสามหัดซ่อมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูการซ่อมทีวี LG ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ มาดูอาการเสียนะครับ อาการเสียของเครื่องนี้นะครับ จอจะออกสีน้ำเงินสีน้ำเงินนะครับ ภาพไม่สวยสีไม่สวยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางการตรวจซ่อมนะครับ ว่าเราจะมีแนวทางการแก้ไขกันอย่างไรครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับ เครื่องนี้จอภาพไม่เสียนะครับอ่าเครื่องนี้มีปัญหาเกี่ยวกับหลอด backlight แอล อี ดี นะครับ หลอด backlight แอล อี ดี เสื่อมนะครับ ก็ให้เราทำการแกะน็อตถอดน็อตถอดฝรั่งออกมาอ่าเมื่อถอดฝรั่งออกมาแล้วก็ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างในก็จะมีอยู่สองบอร์ดแค่นี้นะครับอ่าบอร์ดนี้ก็จะเป็นบอร์ด power supply นะครับอ่าบอร์ดนี้จะเป็นบอร์ด power supply จ่ายไฟนะครับ บอร์ดนี้ก็จะเป็นเมนบอร์ดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี backlight หน้าจอกันนะครับ การเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี backlight หน้าจอนะครับ ผมก็จะถอดบอร์ดต่างๆ ออกให้หมดก่อนนะครับ เพื่ออเวลาเราหงายจอขึ้นมานะครับ เพื่อจะได้ไม่ทำให้บอร์ดต่างๆ เสียหายกันนะครับ ต่อไปเราก็ทำการหงายจอขึ้นมานะครับ ก็ให้เราทำการหมุนน็อตฝาครอบจอรอบๆ ออกให้หมดก่อนนะครับ เมื่อเราขันน็อตออกเรียบร้อยแล้ว เราก็ยกฝาครอบจอออกมาได้เลยนะครับ ต่อไปเราก็ทำการ ค่อยๆเอา T-bar จอออกมานะครับ ค่อยๆแกะออกมาระวังสายแพรขาดนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เมื่อเราเอา T-bar จอออกมาแล้ว เราก็ยกจอขึ้นมาได้เลยนะครับ เมื่อเรายกจอออกมาแล้วนะครับ เราก็จะมาเจอฝาครอบอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นฝาครอบฟิล์มกรองแสงนะครับอ่ามันก็จะมีล็อกของมันอยู่นะครับ เราก็ค่อยแกะออกมานะครับ พอแกะออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ยกฝาครอบอ่าอีกชั้นหนึ่งออกมาได้เลยนะครับ ก็จะเจออันนี้ฟิล์มกรองแสงนะครับ เราก็ยกออกมาได้เลยนะครับ ข้างในก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี backlight หน้าจอนะครับ เมื่อเรายกฟิล์มกรองแสงออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเจอ เสาพลาสติกรองหน้าจอนะครับ เราก็ทำการเอาเสาพลาสติกรองหน้าจอออกให้หมดก่อนนะครับ ระวังมันหักนะครับ ค่อยๆแกะนะครับ เมื่อเราเอาออกหมดแล้วนะครับ เราก็สามารถยกแผ่นสะท้อนแสงออกมาได้เลยนะครับ ระวังขาดนะครับ บางเครื่องก็ติดกาวนะครับ เมื่อเรายกแผ่นสะท้อนแสงออกมาแล้ว เราก็จะมาเจอหลอด แอล อี ดี backlight หน้าจอนะครับ ที่เราจะมาทำการเปลี่ยนนะครับเครื่องนี้ก็จะมีอยู่สามแถวนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการเปลี่ยนกันเลยครับ ก่อนจะทำการเปลี่ยนนะครับ ผมก็จะมาวัดดูหลอด แอล อี ดี backlight หน้าจอดูก่อนนะครับมาสังเกตดูนะครับอ่าอันนี้ผมวัดตัวใหม่นะเอาตัวใหม่สังเกตดูแสงมันจะออกขาวๆดีนะครับ มาดูตัวเก่านะครับ ตัวเก่ามันเงาแสงของมันมันจะออกสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ เห็นไหมครับอ่าเนี่ยดูตัวใหม่นะครับอ่าตัวใหม่ก็จะออกสีขาวๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการเปลี่ยนกันเลยครับ การเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี backlight หน้าจอก็ไม่ยากนะครับ เราก็ถอดขั้วสายไฟเลี้ยงของหลอด แอล อี ดี backlight แล้วเราก็สามารถที่จะดึงหลอด แอล อี ดี backlight ออกมาทีละแถวนะครับ เราก็ค่อยดึงออกมานะครับ เมื่อเราดึงออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาตัวใหม่ มาเปลี่ยนแทนนะครับ การเปลี่ยนหลอดใหม่นะครับ ก็ให้เราลอกกาวออกมานิดนึงนะครับ แล้วเราก็เอาวางไว้ที่ตำแหน่งเดิมของมันนะครับแล้วเราก็ค่อยๆดึงลอกกาวออกนะครับ ค่อยๆติดนะครับ เล็งตำแหน่งให้มันตรงตำแหน่งเดิมนะครับเราก็ ค่อยลอกกาวออกไปเรื่อยๆนะครับค่อยติดไปทีละแถวนะครับ ติดออกไปทีละแถว ลอกกาวอยู่นิดนึง แล้วก็เล็งให้ดีๆนะครับ ตามตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วเราก็ลอกกาวออกให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราติดหลอด แอล อี ดี backlight ตัวใหม่ ไว้ตำแหน่งเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเสียบ ขั้วไฟเลี้ยงของหลอด แอล อี ดี นะครับไล่ เสียบขั้วไฟเลี้ยงให้ครบทุกหลอดนะครับ อย่าลืมนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนหลอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะมาวัดดูหลอดนะครับ ว่าเราเปลี่ยนไปแล้วหลอดติดครบทุกดวงไหมครับ โอเค หลอดติดครบทุกดวงสวยงามนะครับ ต่อไปเราก็ไปประกอบกันครับ การประกอบนะครับเราถอดออกมาอย่างไงหรือออกมายังไงเราก็ใส่คืนอย่างนั้นนะครับ เราก็ใส่แผ่นสะท้อนแสงเข้าไปนะครับ แล้วเราก็อย่าลืมนะครับ ใส่ เสาพลาสติกรองหน้าจอไว้นะครับ กันจอมันแอ่นนะครับ เมื่อเรา ทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วต่อไปเราก็เอาฟิล์มกรองแสงมาใส่ไว้ที่เดิมนะครับ แล้วก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยว่ามันลงล็อกดีไหมอ่าแล้วก็เอาฝาครอบจอฝาครอบ ฟิล์มกรองแสงมาใส่ให้เรียบร้อยนะครับ กดลง ร่องมันให้ดีนะครับ ดูล็อกมันให้ดีๆนะครับ ถ้าเรากดลงไม่สนิทนะครับ เวลาเราประกอบจอเข้าไปก็จะทำให้จอแตกได้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็เอาจอมาวางได้เลยนะครับวางไว้ให้ลงร่องมันนะครับ ให้ดูดีๆนะขั้นตอนนี้นะครับ ว่ามันลงร่องดีไหมถ้างั้นจอแตกนะครับ เวลาประกอบฝาครอบเข้าไป ต่อไปเราก็ เอาบอร์ดต่างๆนะครับ ประกอบคืนให้เรียบร้อยนะครับ เอาไว้ที่ตำแหน่งเดิมแล้วก็เสียบสายไฟสายแพจอทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วเราก็มาดูภาพหน้าจอกันครับ เมื่อเราประกอบติดตั้งอุปกรณ์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาดูภาพกันนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี backlight หน้าจอแล้วนะครับ ปรากฏว่าภาพออกมาสวยงามนะครับ ไม่เป็นสีน้ำเงินเข้มแล้วนะครับ ภาพออกมาสวยงามนะครับ มาดูสีกันนะครับ ว่าสีจะสวยไหม ปรากฏว่านะครับ สีออกมาสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครเจออาการเดียวกันนะครับ ก็สามารถดูตามวิดีโอได้นะครับ ผมช่างสามหัดซ่อมสวัสดีครับผม